รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟิตให้เฟิร์มนะคะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะ มาดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ กับดิฉันครูแอน Fit to Fly Studio ค่ะ วันนี้นะคะเป็นตอนที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ แม่เมย์อยู่กับครูแอนมา ยี่สิบห้า ตอนนะคะ ร่างกายพัฒนาเด่นชัดมากเลยนะคะ เป็นการฝึกทุกอย่างนะคะ เจ็ดศาสตร์ของเรานะคะ ตั้งแต่โยคะ พิลาทิสนะคะ พื้นฐานยิมนาสติกกายกรรมนะคะ มีกายภาพเข้าไปด้วยนะคะ มีการใช้จังหวะของเชียร์ลีดดิ้งและการเต้นเข้าไปอีกนะคะ วันนี้นะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่าการทำท่าต่อเนื่องเนี่ย เท่าที่เราเรียนมาเนี่ย ยี่สิบห้า ตอนนะคะ การทำท่า flow ต่อเนื่องเนี่ย จะเป็นอย่างไร เพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยที่เราฝึกเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมคะ ในแต่ละตอน เราเอาแต่ละตอนเนี่ย final สุดท้ายเอามาต่อกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้อง ยี่สิบห้า ตอนแล้วถึงจะมาทำท่าต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมสามารถนะคะ ที่จะนำตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง มาทำท่าต่อเนื่องได้ ตอนที่สอง ตอนที่สาม มาทำท่าต่อเนื่องได้นะคะ วันนี้นะครูแอนจะขอต้อนรับแม่เมย์มาทำท่าต่อเนื่องกันนะคะ ในตอนที่ ยี่สิบหก ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เมย์นะคะ ฟิตมาเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่ ยี่สิบหก นี้แม่เมย์จะจำท่าแต่ละท่านะใน ยี่สิบห้า ตอนได้ดีขนาดไหนนะคะ มาชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา warm up แบบ cardio นะคะ เน้นเรื่องของการเพิ่ม heart rate ของหัวใจนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เราจะมี basic ยิมนาสติกเสมอค่ะ มาดูนะคะ cardio warm up ค่ะ เดี๋ยวเชิญแม่เมย์ก่อนนะคะ ยืนด้านหลังผ้านะคะ อย่าลืมทุกครั้งนะคะ เราวอร์มข้อต่อทั้งหมดก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อบ่าไหล่ข้อมือนะคะ เอวนะคะ หรือว่าหัวเข่าและข้อเท้านะคะ ก่อนที่จะเข้า cardio warm up นี้นะคะ มาหายใจเข้าลึกเหมือนเดิมนะคะ เน้นระบบลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกท้องป่อง หายใจออกยาวท้องแฟบนะคะ ทำแบบนี้สักห้าครั้งเข้า ออก เข้า ออก เข้าลึกๆ ออกยาวๆ ดีมากค่ะ เข้าลึกๆ ออกยาวๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว โอเคค่ะ กางขาออกเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ squat ก่อนเนี่ยค่ะ มาดูกันนะคะ อ่ากางขาให้กว้างกว่ากระดูกสะโพกเล็กน้อยค่ะ อ่า อีกนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ คอบ่าไหล่นะคะ มือนะคะ แค่ประคองเฉยๆ ถ้าใครไม่ได้มีผ้าทางบ้านนะคะ ให้ใช้โต๊ะหรือเก้าอี้แทนได้นะคะ เพื่อประคองนะคะ พยายามใช้แกนกลางลำตัวของเรานะคะ เกร็งนะคะที่หน้าอกนะคะ เอวนะคะ ก้นแล้วก็หัวเข่านะคะ หัวไหล่พยายามคลายออกนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะคะ ลองย่อเข่าลงช้าๆ แล้วเอาก้นไปด้านหลังเยอะๆ เก็บม้วนก้นกบเข้าด้วยค่ะแม่เมย์ดีมากเลยค่ะ นับหนึ่งค่ะแม่เมย์ลุกขึ้นหายใจ สอง พยายามเอาก้นไปข้างหลังค่ะ งี้ค่ะ ดีค่ะ ขึ้น อัพ สาม เริ่มจากย่อเข่าน้อยก่อนได้นะคะ คนเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ไป สี่ ดีค่ะ ไป ห้า ค่ะ ดีมากค่ะ เก็บหน้าท้องหายใจยาวๆ อย่ากั้นหายใจค่ะ ดีค่ะ เข้าลึกออกยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เวลาใช้แรงนะคะ ให้หายใจออกนะคะ เข้าลึกออกยาวต่อเนื่องยาวๆ ดีค่ะแม่เมย์ เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าใครไหวนะคะ ลงย่อลงไปอีกนิดนึงค่ะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ ใครอยากต้นขาเล็กนะคะ หน้าท้องแบนราบนะคะ ดีค่ะ หัวไหล่ไม่เกร็งนะคะ ดีมากค่ะ ไปนะคะ โอเคค่ะ โอเค ตอนนี้แม่เมย์รู้สึก heart rate ขึ้นเต้นตึบๆนิดนึงไหมคะ โอเค ถัดไปนะคะ เราจะเป็นการเตะขานะคะ จะเริ่มที่ สี่สิบห้า องศาก่อนนะคะ เริ่มขาขวาด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังนะคะ แล้วก็เริ่มขาซ้ายด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ใครที่มีเพลงนะคะ เปิดเพลงนับจังหวะไปด้วยกันได้นะคะ ฝึกประสาทสัมผัสการฟังเพลงได้ด้วยค่ะ โอเค ขายืนนะคะ ประมาณ ที่ถนัดนะคะมือนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้เลื่อนแม่เมย์เลื่อนมาด้านขวาค่ะ กำผ้าเป็นผ้าผืนเดียวแบบนี้นะคะโอเคค่ะ รีแลกซ์ตรงหัวไหล่นะคะกางมือให้สวยงามนะคะเราจะฝึกนะคะการเต้นการโพสไปด้วยเตะขาขวามาด้านหน้าค่ะ วางเลยค่ะขอโทษค่ะวางค่ะโอเคเวลาเตะนะคะให้แม่เมย์นะคะหายใจเข้าลึกๆก่อน หายใจออกให้เตะสี่สิบห้าพอ แบบนี้นะคะแต่ทำต่อเนื่องกันนะคะขอสิบที หนึ่งไป สองไปสามดีสี่และห้า หก สี่สิบห้าองศาเจ็ด แปด เก้าและสิบ เลื่อนมาด้านข้างค่ะขอสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมนะคะ แตะด้านข้างเลยค่ะ ดีค่ะไปหนึ่งดีสองขาพอยต์นะคะจุดสำคัญสาม สี่ ห้าเกร็งขาตลอดนะคะจะไม่ตัวส่ายนะคะหก เจ็ด แปดพยายามถ่ายน้ำหนักให้อยู่ขาที่เป็นฐานนะคะ โอเคพอด้านหลังนะคะเอาขาขวามาแตะด้านหลังเหมือนเดิมมืออยู่เหมือนเดิมค่ะ นะคะมันจะได้เกร็งกระชับกล้ามเนื้อและสวยงามเก็บก้นกบห้ามแอนให้โน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงนะคะเทคนิคของด้านหลังนะคะให้โน้มเพื่อ balance ก่อนเตะขึ้นสี่ห้าพอค่ะหนึ่งพอยขาให้สวยค่ะสอง ไปสามสี่ห้าพอยขาให้สวยค่ะไม่เอาเป็นจอบนะคะ ไม่เป็นจอบค่ะพอยตลอดเท่าไหร่คะ เจ็ด แปดเก้าและสิบขอด้านซ้ายต่อเลยค่ะ ดีค่ะ กางแขนนะคะเหมือนเดิมขาซ้ายแตะด้านหน้าค่ะ เวลาลงนะคะไม่ต้องลงสุดก็ได้นะคะให้แตะไว้แบบนี้นะคะหายใจเข้าลึก หายใจออกดูก่อนนะคะแม่เมย์ค่ะ จะดีมากเลยแล้วพับหน้าท้องด้วยนะคะหน้าท้องจะเกร็งและได้ซิกแพคที่สวยงามเลยค่ะเริ่มอัพหนึ่ง สองดีสามพอยให้สุดค่ะสี่พอยให้สุดค่ะห้าหก เจ็ดพอยลงค่ะแปดสวยเก้าและสิบดีค่ะด้านข้างต่อเลยค่ะแตะไว้ค่ะ พอยให้สุดเหมือนเดิมนะคะจิกเลยค่ะดีไปเริ่มอัพหนึ่ง สองดีค่ะสามแม่ไม่ถ่ายน้ำหนักมาได้ดีมากเลยนะคะ แปดเก้าและสิบค่ะไปด้านหลังต่อเลยค่ะเยี่ยมค่ะโน้มตัวมาด้านหน้านิดหน่อยมือนะคะหากสัมผัสนะคะตอนแรกเราอาจจะพึ่งพึ่งผ้าเยอะไปหลังๆเราคลายๆหน่อยนะคะจริงๆเราต้องพึ่งพาตัวเองในเรื่องของกล้ามเนื้อกันกลางนะคะหายใจเข้าลึกคออย่าลืมค่ะดีค่ะโน้มไปข้างหน้าแต่หน้ามองตรงเยี่ยมค่ะไปนับหนึ่งสองสามสี่ได้ก้นที่สวยด้วยนะคะด้านหลังนะคะ เจ็ด แปด อ่าไม่เป็นไรค่ะ เริ่มใหม่นะคะ เก้า และ สิบ ค่ะ เยี่ยมมากนะคะ ในการฝึกนี้นะคะ ไม่ได้ง่ายเลยสำหรับการทรงตัวขาข้างเดียวนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ เราใช้โต๊ะใช้เก้าอี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าไม่ได้มีผ้านะคะ โอเคค่ะ ขออีกหนึ่งท่านะคะ คุณแม่เมย์ยืนด้านหน้าเลยนะคะ สะพายเป้เลยค่ะ สองรอบค่ะ หนึ่งและสองแล้วล็อกค่ะ โอเคค่ะ ล็อกนะคะ อ่ะทีนี้ลองเหมือนเดิมนะคะ เราจะเตะไขว้นะคะ ขาขวาคุณแม่เมย์นะคะ ตั้งไว้ด้านข้างค่ะ โอเค ด้านไว้ด้านข้างนะ คุณแม่เมย์เตะแบบนี้ หนึ่ง ขอสิบที เตะไขว้ไปด้านนู้น หนึ่ง ดี ขอสิบห้าพอได้ค่ะ สอง ดีค่ะ มองที่ปลายเท้า สาม ต่อเนื่องเลยค่ะ หายใจออก สี่ ห้า ดีค่ะ หก ดีค่ะ มองปลายเท้า เจ็ด ดี แปด และ เก้า และ สิบ ค่ะ ขออีกด้านหนึ่งนะคะ ไป หนึ่ง ดี สอง มองปลายเท้าค่ะ อย่ามอง สาม สี่ ไม่ต้องเกร็งคอ ห้า ดี หก อย่าแกว่งค่ะ หยุด เจ็ด ดี แปด และ เก้า และ สิบ เยี่ยมมากเลยค่ะ ไม่ไม่เอามือออกนะคะ นี่ก็จะเป็นการ warm up แบบ cardio ก็จะรู้สึก heart rate เต้นแรงหน่อยนะคะ ก็จะสามารถเหมาะกับคนที่อยากลดน้ำหนักเร็ว แล้วก็เพิ่ม heart rate การเต้นอัตราการเต้นของหัวใจให้มากขึ้นค่ะค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ กับการทำท่าต่อเนื่องนะคะ แม่เมย์ เราจะทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เสมือนว่าเราอยู่บนเวที มีเพลงประกอบนะคะ เราจะฝึกกันก่อนนะ ต่อไปหลังจากวันนี้นะ เราก็สามารถเปิดเพลงแล้วก็นับจังหวะทำไปด้วยกันกับท่าต่อเนื่องได้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันตั้งแต่ท่าที่หนึ่งเลยนะคะ คุณแม่เมย์ค่ะ เชิญเลยค่ะ เราเริ่มเป็นผ้าผืนเดี่ยวแล้วกัน เพราะคุณแม่เมย์นะคะทำมา ยี่สิบห้า ตอนแล้วนะคะ ฝึกผ้าผืนเดี่ยวมาแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เป็นผ้าใหญ่แล้ว แต่ถ้าคนเพิ่งเริ่มฝึกจากตอนแรก อย่าลืมใช้ผ้าเต็มผืนก่อนนะคะ โอเคค่ะ แม่เมย์ยืนนะคะ ครูแอนจะสอนโพสนิดหน่อย ขาขวายืนด้านหน้าแบบนี้นะ คุณผู้ชมทางบ้านสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ เพราะใช้เวลาที่พัฒนาบุคลิกภาพ หรือใช้เวลาถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ เอาขายืนไปข้างหน้าแบบนี้ เฉียงไปนิดนึงได้ค่ะ โอเคค่ะ ยืนเอามือแตะตัวไว้แบบนี้นะคะ สวยเลยค่ะ เฉียงนิดเดียวพอค่ะ ปั้ง ปลายเท้านิดนึงค่ะ โอเคค่ะ สวยค่ะ ยืดคอยาว สวยมากค่ะ ทำนานๆก็แอบเมื่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ งอเข่านิดนึงค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ งอศอกเล็กน้อย โอ้โห ดูแบบเป็น มืออาชีพมาก เรียนการเปิดมือก่อนนะคะ เปิดมือเป็นยังไงอ่ะดูนะคะ แม่เมย์ค่อยๆเปิดมือ ดูมือตัวเองนะคะ มือนะคะประมาณนี้ อย่าไปหักเยอะมากนะคะ เอาใหม่นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จับผ้าค่ะ แม่เมย์มองตามมือเลยค่ะ มองตามมือตัวเองแล้วมองแล้วจับผ้าค่ะ มองตามมือจริงๆนะคะ ขวาค่ะ หนึ่ง สอง มองมือไปเรื่อยๆค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวยมากเลยค่ะ มาดูกัน เอาใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ค่ะ ยืนใหม่ค่ะ ยืนค่ะ เมื่อกี้ใหม่ค่ะ ขาแตะไปข้างหน้าค่ะ มือจับ เริ่มใหม่นะคะ เปิดมือด้านซ้าย หนึ่ง สอง มองมือค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดูจังหวะครูด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อนะคะ เขย่งปลายเท้าขึ้นเตรียมนั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อนะคะ ขายืดตรงยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวยมากค่ะ ลูดมือลงช้าๆค่ะ ท่าแรกนะคะ กามเทพจำได้ไหมคะ บิดข้อมือซ้ายดัน พุช หนึ่ง สอง สาม โพสขาด้วยค่ะ โพสขาด้วยค่ะ แตะสวยๆค่ะ ทำให้สุดเลยค่ะ โอเค สวยงาม พ้อยขาสวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ แปด เก้า สิบ ค่อยๆยืดขายาว แขนขวาต่อเลยค่ะ แม่เมย์ค่ะ สวยมากค่ะ ไขว่ห้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ไขว่ห้างก็ได้ค่ะ ดีค่ะ สวยค่ะ เยี่ยมค่ะ นั่งหลังตรงยาวๆ สวยค่ะ เยี่ยมค่ะ ยืดขายาวนะคะ ถัดไปนะคะ เป็นกามเทพค่ะ จำได้ไหมคะ กามเทพนะคะ ไปแล้ว เป็นท่านางเงือกนะคะ เปิดมือขวาเหมือนเดิม เวลาโยกให้โยก หนึ่ง สอง เราใช้เพลงประกอบได้นะคะ จากกามเทพเราจะไปนางเงือกต่อ เปิด ลูดมือลง สวยค่ะ นับจังหวะไปเรื่อยๆนะคะ เอนตัวลง ศีรษะตั้งตรง สวยค่ะ สะโพกชิดติดผ้า สวยมากเลยค่ะ แม่เมย์ทำได้ดีนะคะ ปลายเท้ากด ค้างแอ่นสวยๆ เห็นไหมคะ อย่าเพิ่งปล่อยมือนะ ลองแทงพาเซ่ขาบน ปึ๊บ แทงเข่า สวยค่ะ กดปลายเท้า ครูช่วยเซฟ แม่เมย์เปิดมือซ้ายไหวไหมคะ เปิดสวยค่ะ มองมือซ้ายค่ะแม่เมย์ สวยมากเลยค่ะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมุนสิคะหมุนหนึ่งครั้งปั๊บ เยี่ยมจับผ้าค่ะ ครูขอไปต่อนะคะขออีกหนึ่งข้างค่ะยกตัวขึ้นขาสวยๆค่ะแม่เมย์จับผ้าหายใจเข้าออกลึกช้าๆเปิดมือ ซ้ายโบกหนึ่งและสองและสามไม่ต้องเกร็งหัวไหล่ค่ะสี่ ห้าเปิดจับ จ๊ะเอ๋ด้านขวา ครูจะต่อท่านางเงือกไปท่าปลาดาวนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะหลังจากเราฝึกแล้วเราสามารถดีไซน์ได้เปิดไหล่เปิดมือขวาไปช้าๆสวยค่ะแทงเข่าบนเลยค่ะ ปั้ง หายใจยาวๆยิ้ม โบกมือไว้หนึ่งและสองและสามและสี่ ต่อท่าปลาดาวค่ะแม่เมย์นะคะท่าปลาดาวเอามือแตะพื้นนะคะหนึ่ง สวยค่ะคลายสี่นิ้วได้ค่ะแม่เมย์ดูค่ะสี่นิ้วนี้นะคะ จับ สวยค่ะแม่เมย์ เอาให้ตรงสวยเลยค่ะอย่าเพิ่งขยับแขนตามสิคะขยับอยู่ที่เดิมดีแตะพื้นหนึ่ง หายใจลึกๆเกร็งหน้าท้องโทษนะคะเตะขาเอาแค่นี้พอก่อน สวยเลยค่ะแอนนาเชิดหน้ามองบนเพดาน สวยค่ะอยู่เองเยี่ยมมากเลยว้าวสวยมากเลยเห็นไหมคะ สวยมากครูต่อนะคะเดี๋ยวดูว่าครูต่อท่าอะไรเอาขาลง เอามือซ้ายแตะพื้นค่ะแม่เมย์คว่ำสะโพกให้ผ้าอยู่ที่ฮิป คุณผู้ชมทางบ้านลองเดาสิว่าครูแอนจะทำท่าอะไรคะคว่ำลงไปเลยค่ะ จำได้ไหมคะทำท่าอะไรดีคะเราพลิกตามผ้าก่อนนะคะขยับเดินไปด้านหลังเลยค่ะแม่เมย์เดินนี่ค่ะแม่เมย์มองด้วยค่ะ ด้านนี้ค่ะ โอเคค่ะเดิน โอเคค่ะเก่งมากค่ะคว่ำตะโพกให้ตรงเลยค่ะ ขยับตะโพกให้ตรงนะคะโอเคค่ะดีค่ะ ขาลอยปั้ง มือเปิดหนึ่ง มือเปิดคุณแม่เมย์คะท่าเครื่องบินค่ะ เอาใหม่นะคะวางพื้นเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่นะคะแม่เมย์ยืดมือขวาขึ้นไปข้างหน้าใจเย็นๆค่ะแตะพื้นไว้หนึ่งดีค่ะและสองใจเย็นๆเชิดหน้าขึ้นสวยค่ะ ดูนะคะแม่เมย์เชิดหน้าขึ้นสูงนะคะ นี่ค่ะสวยเลยกดก้นลงนิดนึงนะคะ หน้าเชิดขึ้นไหวไหมคะเดี๋ยวครูครูช่วยนะ ขึ้นอัพไต่มือขึ้นมา สวยเลยค่ะแม่เมย์ค่ะโอเค ค่อยๆกดปลายเท้าลงเห็นไหมคะท่าเครื่องบินนั่นเองนะคะแม่เมย์โอเคไหมคะได้นะคะต่อนะครูต่อนะเอาขาลงเอามือแตะพื้น โอเคเดินขึ้นไปข้างหน้าเดินช้าๆค่ะเดินแล้วยืนให้สวยแล้วเราเริ่มท่ากันใหม่ ปั๊บ ปั๊บปั๊บยืน ปังสะบัดผ้าค่ะขอท่าผีเสื้อต่อ นะคะผีเสื้อตัวใหญ่มาลองดูกันสะบัดสะบัดสะบัดขยำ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 ค่ะ ยกขาขวาขึ้นวางที่ผ้านะคะสมมุติเรากำลังนะคะประกอบเพลงนับจังหวะไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะยกตัวขึ้นช้าๆแล้วเกี่ยวปลายผ้าค่อมไป X นะคะ เห็นไหมคะสวยเลยค่ะ เท่าที่เราฝึกมา ยี่สิบห้า ตอนนะไม่ผิดหวังเลยนะคุณแม่เมย์ทำได้ดีมากนะคะ ค่อยๆกางขากางแขนจับผ้านะคะดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูขอขยับให้ผ้าสวยๆยกปลายเท้าขึ้นมาด้านนี้ ดีค่ะเยี่ยมเลย ปลายเท้าจับให้สูงนะคะดีค่ะเยี่ยมเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะจับข้างนอกค่ะไม่ต้องจับข้างในค่ะจับข้างนอกก่อนนะคะจับข้างนอก โอเคค่ะสวยมากเลยค่ะ กางปีกใหญ่ๆ ในจังหวะที่คุณแม่เมย์เคยฝึกนะคะก็จะเป็นการเก็บศอกไว้ข้างในใช่ไหมคะ แต่ก็แอนจะทำท่าให้ศอกมาข้างนอกแล้วเป็นผีเสื้อสวยๆนะคะคุณแม่เมย์ขยับมือบ้านด้านในนะคะ หนึ่งสอง ศอกนะคะขอทีละข้างค่ะ สอดศอกเข้ามานะคะกำให้แน่นค่ะหนึ่ง และสองค่อยๆหย่อนตัวมานั่งบนผ้าไว้สวยมากค่ะเชิดหน้า โอเค ดีมากค่ะสวยไหมคะเยี่ยมมากเลยนะคะค่อยๆยกตัวขึ้นอัพ อึ๊บดีจับกำผ้าค่ะ กำผ้าดีมากค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะคุณแม่เมย์เอาขาเข้ามานะคะ โอเคและค่อยๆนั่งในผ้าแล้วนอนลงไป ขอจบด้วยแบทแมนแล้วกันนะคะขยับตัวห่มผ้ามาเลยจำแบทแมนได้ไหมคะห่มผ้าขึ้นมาค่ะคุณแม่เมย์ ค้างคาวนะคะ เห็นไหมคะว่าพอเรียนมาแล้วยี่สิบห้าตอนสามารถมาตัดต่อกันได้นะภายในไม่กี่นาทีนะสวยงามนะคะเซตมือเลยค่ะขยับหัวศีรษะขึ้นไปค่ะ เข้าไปที่บ่าเลยค่ะ เยี่ยมค่ะ โอเคค่ะอีกนิดเดียวค่ะมืออยู่ข้างในค่ะนิ้วโป้งอยู่ข้างในค่ะ โอเคค่ะพลิกมือปังปีกมาแล้วขามาตามมา เยี่ยมเลยค่ะแทงไปด้านนี้ไม่ต้องขึ้นเลยนะคะแทงไปข้างหลังเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะเป็น L ก่อนค่ะคุณแม่เมย์ L ใจเย็นๆช้าๆค่ะ มืออยู่เรียบร้อยคุณแม่เมย์เชิดหน้าขึ้นว้าวเชิดหน้าขึ้นกดก้นลงเชิดหน้าขึ้นเยี่ยมเลยค่ะ ปั๊บโอเคสวยยังค่ะยังค่ะลงมา ปั้ง สวยมากนะคะค่อยๆเก็บ เอาก้นเข้าไปนั่งในผ้าแบบนี้เลยค่ะคุณแม่เมย์ ใจเย็นๆช้าๆเปิดสวยๆเลยนะแม่เมย์โก่งตัวขึ้นแล้วเปิดโอ้โห ว้าว สวยมากเลยนะคะสำหรับตอน ยี่สิบหก การทำท่าต่อเนื่องเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงนะคะคุณแม่เมย์กำผ้าค่ะ กำทั้งเส้นเลยค่ะหนึ่ง สองค่อยๆยืนช้าๆนะคะตั้งขาขึ้นค่ะ ทีละข้างค่ะหนึ่งสองเยี่ยม โอเคค่ะ เราต่อกันนิดนึงนะคะจับผ้าไว้แบบนี้นะคะแล้วพิงขึ้นมา พิงเข้ามานะคะโอเค พิงใหญ่ๆค่ะใหญ่ๆโอเคสวย เอาไปใหญ่ๆเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะสวยมากค่ะยื่นไปใหญ่ๆไม่เป็นไรค่ะต้องพิงตัวเข้ามาสวยงามค่ะค่อยๆพาเซ่ขานะคะหนึ่งข้างค่ะ โอ้โหสวยมากเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ลองดูนะคะคุณแม่เมย์เอาขามาด้านหน้านะคะ ค่อยๆลงมาช้าๆเหมือนนางฟ้าเลยเยี่ยมและฉีกขาไปข้างหลังนิดนึงโค้งปิดนิดนึงค่ะ โอเคกางปีกออกค่ะ โอเคค่อยๆวางขาลงค่ะเอามือลงเลยค่ะ เอามือออกจากผ้าเยี่ยมเลยค่ะยืนเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะมีไม่กี่ท่าเองนะคะโอ้โห เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะคุณแม่เมย์การทำท่าต่อเนื่องฝึกมายี่สิบห้าตอนมาตอนที่ยี่สิบหกเราทำท่าทุกท่าต่อเนื่องนะคะเรามีความสุขเปิดเพลงไปทำท่าไปคิดสเต็ปท่าให้ต่อเนื่องโดยที่เราไม่หยุดเลยเห็นไหมคะเราสามารถดีไซน์ท่าให้เหมาะได้กับแต่ละวันแต่ละบุคคลนะคะแต่ละท่านนะคะออกแบบไม่เหมือนกันนะคะอย่านะคะอย่าทำข้ามสเต็ปเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณแม่เมย์มากเลยสำหรับตอนที่ยี่สิบหกเก่งมากๆเลยค่ะหกสิบหกทำได้ยังไงคะเนี่ย โอเคค่ะแล้วต่อไปนี้นะคะเราก็จะมา cool down นะคะวันนี้ครูแอนเลือกใช้นะคะบนผ้า hammock ค่ะให้แม่เมย์นะคะยืนหลังผ้าเลยค่ะที่จุด plumb line เสมอนะคะจุด plumb line คือจุดทิ้งดิ่งของผ้าให้แม่เมย์สะบัดผ้าใหญ่ๆเลยค่ะ หลังจากออกกำลังกายทุกครั้งนะคะก็อยากให้ cool down นะคะเพื่อเป็นการนะคะ relax กล้ามเนื้อนะคะหลังจากออกกำลังกายมานะคะแล้วแต่ว่าสามสิบนาทีหรือหกสิบนาทีนะคะนี่ขึ้นอยู่กับแผนการเรียนการสอนของแต่ละท่านนะคะให้แม่เมย์หันหลังนะคะเอานิ้วโป้งกดนะคะกว้างกว่าก้นเล็กน้อยเวลาขึ้นทุกครั้งนะคะเขย่งเท้าหายใจเข้าลึกหายใจออกเอามือเข้าไป เอ่อเอาผ้าเข้าไปสอดใต้ก้นนะคะใช้มือนะคะในการ กำหนดทิศทางนะคะแล้วก็เปลี่ยนมือขึ้นค่ะจับสูง อย่าสังเกตว่ามีผ้าอยู่ข้างหลังให้เก็บคอเสมอ แล้วเวลานอนให้ฮุกตัวลงอย่าแอนหลังบนลงนะคะให้ฮุกตัวตลอดนะคะฮุกหน้าท้องฮุกตัว ค่อยๆลูดมือลงนอนช้าๆค่ะ โอเคค่ะ นอนลงไปนะคะ ถัดไปให้ยกเข่าชิดติดอกค่ะ และให้ปลายเท้าถีบผ้าออก ค่อยๆเลื่อนนะคะ โดยการเกร็งแขนเกร็งหน้าท้องผ้าจะได้ไม่สั่นไม่ส่ายมากนะคะ ถ้าเกิดเราทำได้ดีเวลาขึ้นผ้านะคะ เวลานอนเวลานั่งผ้าจะนิ่งที่สุดเลยนะคะ ที่จุดพลัมลายกึ่งกลางนะคะ ให้ยืดมือขึ้นสูงเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลานอนนะคะบนผ้า ข้อดีนะคะต่างๆของผ้าคือเขารองรับสรีระร่างกายเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้านอนบนพื้นบางทีเนี่ยพื้นมันแข็งนะคะ ก็อาจจะมีเจ็บกล้ามเนื้อต่างๆ ข้อต่อต่างๆได้นะคะ แต่ตรงนี้แม่เมย์นอนสบายไหมคะ สบายเลย บางท่านก็นอนหลับในเปลได้ด้วยนะคะ จริงๆเราพกพาเปลตัวนี้ไปในป่าในเขาในทะเลได้ด้วยนะคะ เอาไปนอนได้จริงนะคะ โอเค เรามาคูลดาวน์กันท่าแรกนะคะ แม่เมย์หายใจเข้าลึกหายใจออกยกขาขวาขึ้นมาช้าๆ ยืดเข่าตึงก่อนนะคะ ลองดูเข่าตึงก่อนนะคะ แล้วเอามือสองมือไปจับข้อเท้า นะคะ ลองให้แม่เมย์ลองทำเองก่อนนะคะ ขาตึงได้เท่าไหนเท่านั้นนะคะ ไม่ยกสะโพก พยายามไม่ยกสะโพกนะคะ ไม่เกร็งหัวไหล่นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออก ลองดันนะคะ เข้าหาศีรษะ ให้ครูช่วยเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกข้างหนึ่งค่ะ แม่เมย์ทีละข้างนะคะ ยกขาซ้ายนะคะ ลองดูเองก่อนนะคะ โยกหายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆ ครูช่วยด้วยนะคะ หายใจยาวๆนะคะ หายใจยาวๆลึกๆนะคะ บางท่านตึงมากเลยค่ะ ถ้ายิ่งตึง ถ้ายิ่งกั้นหายใจจะยิ่งอึดอัดมากเลยนะคะ ให้หายใจโฟลว์นะคะ ทำให้กล้ามเนื้อมันยืดนะคะ ทำให้ประสิทธิภาพการออกกำลังนะคะ มันจะดีขึ้น ขอสองข้างค่ะ แม่เมย์ยกมองปลายเท้าตัวเอง หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆ ดีมากค่ะ ห้า สี่ สาม สอง กอดเข่ากลมๆเลยค่ะ เป็นลูกบอลเลยค่ะ โอเค ห้า สี่ สาม สอง ยืดขายาวไปเลยค่ะ แล้วตะแคงด้านขวานะคะ แม่เมย์จะตะแคงด้านขวานะคะ ค่อยๆนะคะ แล้วยืดมือยาว หน้าของคุณแม่เมย์จะอยู่ด้านขวาของแม่เมย์นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้นะคะ แอนเป็นตัว C โดยที่เปิดมือมาข้างหลัง และ กดปลายเท้ามาด้านหลังเช่นกันนะคะ ตรงนี้จะทำให้นะคะ กระดูกสันหลังเนี่ยหดนะคะ หดกระดูกสันหลังเพราะเป็นตัว C แบบนี้เลยนะคะ และค่อยๆนะคะ หายใจเข้าออกต่อเนื่องกอดเป็นเลขศูนย์แบบนี้ เป็นเลขศูนย์เนี่ยกระดูกนะคะสันหลังนะคะจะยืดนะคะ หดยืดนะคะ แบบนี้นะคะทำเรื่อยๆสามครั้งค่ะ เปิด ถ้าใครอยากยืดนานๆนะคะ ก็ทำจังหวะให้มากขึ้นนะคะ อาจจะเป็น ห้า ครั้ง แปด ครั้งหรือ สิบ ครั้งนะคะ แล้วแต่แบบแผนการออกกำลังกายของแต่ละท่านนะคะ ค่ะแม่เมย์ขออีกข้างหนึ่งนะคะ ขอด้านซ้ายค่ะ โอเคค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะคะ แอน หายใจเข้าลึก หายใจออก ฮุกตัวค่ะ กอดเป็นเลขศูนย์เลยค่ะ ดีค่ะ ท่านี้นะคะ อย่าลืมว่าคนที่มีอาการนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากัน หรือว่าเป็นความดันสูงต่ำ ต้องเลี่ยงการนอนในเปลก่อนนะคะ ให้ฝึกกับผ้าด้านนอก หรือว่าเป็นคลาสพิลาทิส hammock ก่อน ไม่มีกายกรรม ไม่มีการนอนในผ้าก่อนนะคะ ฝึกให้มากก่อนนะคะ แล้วพอคุ้นเคยเราค่อยมานอนในผ้าค่ะ โอเคค่ะ แม่เมย์นอนหงายนะคะ เอาขาออกมานอกผ้า ยกตัวขึ้นมานั่งก่อนนะคะ ยกตัวขึ้นมานั่งเลยค่ะ แล้วออกมายืนนะคะ ยกตัวขึ้นยืนเลยค่ะ ยืนด้านนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นการ cool down on hammock นะคะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากติดตามรายการของเรานะคะ ชมเทปย้อนหลังได้นะคะ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะ ในรายการฟิตให้เฟิร์มนะคะ แบบคุณแม่เมย์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะครูแอนกับแม่เมย์นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ